ค่ะก็แม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วสามีส่งไลน์มาบอกว่า ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็รีบเลยถือหัวเปียกกันเลยแม่ก็จะมาทำอาหารให้สามีนะคะเมนูวันนี้ก็คือเมนูของสามีวันนี้ก็คือมาโบโต้หู้นะคะมาโบมาโบโตหูหรือมาโบเต้าหู้นะคะก็จะมีเป็นเต้าหู้แล้วก็ หมูสับนะคะก็เดี๋ยวพวกเครื่องส่วนผสมนะก็จะมีอันนี้เป็นพวกอ่าโทบันจังนะคะแล้วก็อันนี้ เออโทบันจังกันเอออันนี้ดีดีเออ ก็มีพวกชกอ่า ขิงขิงบดแล้วก็กระเทียมบดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมนะต้นหอมญี่ปุ่นเล็กมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราซอยต้นหอมก่อนนะ
ママ、
อืม
僕ね、手伝ったかったけど。
อืมมีกำลังใจ
僕じゃあ、後で手伝ってあげるね。
อืมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วย ช่วยป่วนนะไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
あとはお風呂入れるときに手伝ってあげる。
อืม นะคะ
じゃあ。
วันนี้หิมะตกนะคะที่บ้านนะโตเกียวก็ตกนะโตเกียวน่าจะตกเยอะกว่าแถวนี้อยู่ค่ะแถวนี้อยู่โยโกสุกะนะ
頑張れ、頑張れ。
เสียงไม่ดังค่ะอยู่โยโกสุกะนะคะ ก็อยู่อืมก็ห่างจากโตเกียวเยอะอยู่นะ เป็นห้าสิบโลอยู่นะคะ
僕頑張れって言ってあげなかった。静かにって言ってないよ。頑張れ、
คาดว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นต้นหอมญี่ปุ่นที่ต้นเล็กขนาดนี้นะ
頑張れ。
<laughs> นี่ต้นเล็กมาก ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันงานะคะ แม่ใส่น้ำมันงาลงไปนะ แค่นี้พอ ก็จะใส่ต้นหอมที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปผัดนะคะ ผัดให้เขาสุกก่อนนะสุกแล้วเราจะใส่หมูสับลงไปนะคะ ใส่แค่นี้พอนะเพราะว่าสากินคนเดียวนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาสุกเลยนะ สุกในระดับหนึ่งเราจะใส่ กระเทียมบดนะคะแล้วก็ โอ้ขิงบดใส่อันนี้ลงเยอะไปหน่อยนะ แล้วก็จะเป็นโคโทบันจางใส่ลงไป ไม่มีตวงนะบ้านนี้ไม่ค่อยทำอาหารตวงนะคะ นะลูกร้องแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้นะอันนี้โอ้ยรสอันนี้เรียกว่าอะไรเทงเมนจังนะคะ ลงไปแล้วก็ที่บ้านค่ะจะกินเผ็ดนะคะก็จะใส่พริก ลงไปด้วย แล้วก็คนค่ะ พอคนไปได้สักพักนะคะเราก็จะมาปรุงกันค่ะ โดยการ ผงปรุงรสใส่ลงไป โชยุหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็สาเก สาเกทำอาหารนะ สาเก ญี่ปุ่น ใส่ลงไป ต่อด้วย น้ำตาลนิดนึง ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วจะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ
ママ、
อืม
レモンの時間も僕待っててあげてる。
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ คนสักเล็กน้อย เริ่มดูน่ากินขึ้นมายังดูสิสุดยอด สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายแล้วอันนี้ก็คือน้ำแป้งมันนะคะ แป้งมันผสมกับน้ำเปล่านะ ใส่ลงไป คนด้วยนะ ให้เขาเนืดๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้ว ใส่มา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกัน
えー、しちゃった。
เวลาเราจะกินเราจะใส่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำมันพริกนะคะ เวลากินเราค่อยหยอดใส่นะคะ
に、さん、し、ご。ごはだよ。